เดี๋ยวจะพาถ่าย ดูรอบๆสถานที่ตรงนี้นะคะสระว่ายน้ำนะคะ วันนี้อากาศดีฟ้าใสก็มีคนมา เล่นน้ำกันเยอะแยะเลยเห็นไหมคะข้างหลังเลยค่ะ สนุกสนานกันแบบเต็มที่เลยค่ะหลังจากที่ผ่านคลื่นลมนะคะ ผ่านมาแล้วนะคะ ฟ้าใสสีครามค่ะวันนี้นะคะ สงบแล้วนะคะ เห็นไหมคะ อากาศดีมากเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดู ทุกคนมาอาบแดดกันนะคะ รอบๆเลยค่ะ คนที่นี่ชอบแทนเนาะ ชอบให้ แดดเผา ไรว่ามันไม่ดีอ่ะเพราะว่าแดดมัน บางทีแดดมันจ้าเกินไปเม็ดสีผิว ของแต่ละคนไม่เหมือนกันอ่ะเนาะ ตากแดดมากก็เป็นตกกระ ไม่มีแดดเลยก็เป็นตกกระ <laughs> อย่างไรนี่ไม่เคยเจอแดด นะคะ จะทำชิปเช้าอยากเห็นพระอาทิตย์ขึ้นก็ไม่เคยเห็นเพราะมันเริ่มชิปตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น <laughs> พอเลิกปุ๊บนี่ก็อยู่กลางหัวแล้วค่ะร้อนจัดก็ไม่อยากออกมาข้างนอกก็โดนเผาเนาะ เราก็เลยไม่ค่อยโดนแดดเท่าไหร่ ไม่โดนแดดก็ไม่ดีนะคะก็ตกกระเหมือนกันค่ะ บรรยากาศรอบๆนะคะทุกคนกระโดดน้ำตุมตามตุมตาม เมื่อวานเขาต้องเอาตาข่ายมาครอบสระไว้นะคะเพราะว่าคลื่นแรงมากแค่กังปังปังปังเลย แล้วก็เดี๋ยวมีอะไรจะถ่ายให้ดูอีกนะคะ คลื่นไม่แรงค่ะก็อะไรก็จะนั่งอยู่ตรงนี้แหละจะแบบนั่งเล่นนอนเล่นทั้งวันเลยอากาศดีมากวันนี้นะคะตอนนี้พักเที่ยงทุกคนก็ไปทานอาหารกัน ข้างในหมดนะคะ ไรไม่ไปละไรจะยกอาหารมานั่งทานข้างนอกเมื่อกี้ก็ ทำละทานละทานได้นิดหน่อยนะคะไม่เยอะนะคะกลางวัน ไม่เยอะเพราะว่าปกติกลางวันของไรที่นี่ไรจะทานแค่สลัด สลัดจานหนึ่งแล้วก็ ชา นิดหน่อยอย่างเงี้ยก็พอแล้วก็อยู่ได้จนถึงเย็นนะคะ ถ้าไม่อยู่ถึงเย็นอะไรก็จะสักบ่าย 3 โมงเขาจะมี afternoon tea ก็ไปกิน finger sandwich นะ อันเล็กๆนะคะ อันเล็กๆ กินกัดสองคำว่างั้นเหอะชิ้นหนึ่งอย่างเงี้ยเท่าสองนิ้วโป้งอย่างเงี้ยสองนิ้วอย่างเงี้ยเขาเรียก finger sandwich นะคะ อร่อยค่ะ ทานได้นิดหน่อยก็แซนด์วิชสัก สามชิ้นเนาะสามชิ้นนี้ก็ขนมปังก็ประมาณ สองแผ่นครึ่ง น้อยๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ชากาแฟ ก็อยู่ได้แล้วค่ะ ตอนเย็นเหรอ ถ้ากลัวหิวจริงๆก็ จะไปทาน dining room ก็แค่สลัดกับซุปนะคะ ซุปน้ำใสด้วยนะคะ consommé ไม่ใช่ creamy นะคะ creamy มัน rich คือมัน มีพวกเขาจะใส่ครีม ใส่นม ใส่อะไรอย่างเงี้ย ไม่ชอบนะคะ มันหนัก มันหนักนะคะ เป็น broth นะคะ เป็นซุปน้ำใสแบบบ้านเราดีกว่า อร่อยดีนะคะ ก็ทานแบบนั้นนะคะ ของหวานก็เขาจะให้มาแต่ว่ามันชิ้นใหญ่ๆใช่ไหมเขาจะตัดครึ่งหนึ่งเหลือชิ้นหนึ่งกินแบบว่าของหวานสักสองคำอย่างเงี้ยก็จบนะคะ ก็จะเป็นคือจบมื้อหนึ่งอย่างนี้เลยนะคะ ชีวิตบนเรือถ้าไม่ได้ขึ้นเกาะก็อย่างนี้แหละค่ะ มีหลายคนเขาก็บอกว่า โอ้ยเดี๋ยวจะไปเที่ยวเรือตรงนั้นตรงนี้อีก2 เดือนครึ่งไปนู่นไปนี่ไปดูสิ ดูโปรแกรมสิโอ้ยเราคนทำงานเนาะเราไปไม่ได้เราไม่ได้retire อย่างเขานี่ พวกนั้นเขา retire หมดแล้ว ก็ไปไม่ได้ก็แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ แค่นี้ก็เนาะอย่างไรเหรอคนทำงานเหรอ ได้หยุดแค่2 วันนี้ไรดีใจตายห่าแล้ว เนาะ ไม่สนหรอก ไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่อยคุยกันใหม่